สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2วันนี้จะมาแสดงละครเรื่องซินเดอเรลล่าค่ะ ขอรับชมการแสดงได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสาวน้อยคนหนึ่งชื่อว่าเอลล่า เป็นบุตรสาวของเศรษฐี หลังจากมารดาของเธอเสียชีวิตไปหลายปี บิดาก็แต่งงานใหม่กับมาดามผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นม่ายและมีลูกสาวติดมาสองคน และแม่เลี้ยงของเธอก็ไม่เคยชอบซินเดอเรลล่าเลยสักนิด จากนั้นไม่นานเศรษฐีก็เสียชีวิตลง แต่แทนที่ทรัพย์สมบัติจะตกเป็นของลูกสาวแท้ๆ แม่เลี้ยงของเธอกลับครอบครองไว้ทั้งหมด และเลือกสรรแต่สิ่งดีๆ ให้กับลูกสาวทั้งสองของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสวยๆ อาหารอร่อยๆ หรือห้องนอนอันอบอุ่น ซ้ำร้ายยังบังคับให้เอลล่าทำงานเป็นสาวใช้ คอยปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดบ้าน ตั้งแต่เช้าจรดเย็น มีเพียงช่วงกลางคืนเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้นั่งพักผิงไฟคลายหนาว ซึ่งเศษเถ้าถ่านจากเตาผิงก็มักจะติดตามเนื้อตัวและใบหน้าของเธอ ทำให้พี่สาวทั้งสองตั้งให้ชื่อใหม่ให้เธอว่าซินเดอเรลล่า ที่หมายถึงสาวน้อยในเถ้าถ่าน แต่แม้ซินเดอเรลล่าจะสวมใส่เสื้อผ้าที่เก่าและขาดวิ่น เนื้อตัวมอมแมมด้วยเถ้าถ่าน ทำงานหนักทั้งวัน แต่สิ่งที่เธอมีก็คือความสวยและจิตใจที่งดงาม แม้แต่พี่สาวทั้งสองก็เทียบไม่ได้ อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาผู้ปกครองเมืองได้ส่งจดหมายเชิญให้สาวโสดทุกคนไปร่วมงานเต้นรำที่พระราชวัง เนื่องจากพระราชาต้องการให้เจ้าชายผู้เป็นโอรสเพียงองค์เดียว ได้มีโอกาสพบปะหญิงสาวในเมือง และเฟ้นหาคู่ครองจากงานเต้นรำในครั้งนี้
ประกาศประกาศ ขอเชิญหญิงสาวทั่วเมือง มางานเต้นรำที่จะจัดขึ้นในคืนนี้
เช่นกันกับซินเดอเรลล่า เพราะเธอใฝ่ฝันมาตลอดว่าจะได้เต้นรำในฟลอร์ที่งดงาม และเป็นอิสระจากงานบ้านอันล้นมือเหล่านี้ แต่เมื่อเด็กสาวขอไป
ขอฉันไปได้ไหมคะ ไม่ได้
แม่เลี้ยงใจร้ายจึงกลั่นแกล้งต่างๆนานาจนซินเดอเรลล่าไม่มีชุดใส่ไปงานเต้นรำพร้อมกับออกคำสั่งว่า
ไม่ได้ เธอต้องอยู่ที่นี่ และจัดบ้าน กวาดบ้าน จัดเตียง เตรียมรอพวกฉันกลับมา
แม่เลี้ยงใจร้ายและลูกสาวทั้งสองคนพากันแต่งเนื้อแต่งตัวจนเกือบจะสวย จากนั้นรถม้าก็มารับพวกเขาเดินทางไปร่วมงานยังปราสาท เหลือก็เพียงซินเดอเรลล่าเท่านั้นที่ต้องอยู่เฝ้าบ้านและทำงานบ้านต่างๆตามที่แม่เลี้ยงสั่งเอาไว้ มิหนำซ้ำแม่เลี้ยงยังกำชับให้ซินเดอเรลล่าห้ามออกจากบ้านโดยเด็ดขาด ครั้นเมื่อเสียงเพลงจากงานเต้นรำแว่วมา ซินเดอเรลล่าผู้น่าสงสารก็ยิ่งรู้สึกน้อยใจและโศกเศร้า เธอเริ่มก้มหน้าและร้องไห้ไม่หยุด ในขณะที่ซินเดอเรลล่ากำลังร้องไห้อยู่นั้น จู่ๆนางฟ้าแม่ทูนหัวก็ปรากฏกายขึ้นมา
คุณเป็นใครคะ
ฉันคือนางฟ้าแม่ทูนหัวของเธอยังไงล่ะซินเดอเรลล่า เธอไม่ต้องร้องไห้ไปหรอกนะ ฉันรู้ว่าเธออะอยากไปงานเต้นรำในครั้งนี้
จากนั้นนางฟ้าก็เริ่มร่ายคาถาเสกชุดราตรีสีขาวแสนงดงาม พร้อมกับรองเท้าแก้วให้ซินเดอเรลล่าได้สวมใส่ พร้อมเนรมิตฟักทองกับพวกหนูในบ้านให้กลายเป็นรถม้าและคนขับรถ เพื่อพาซินเดอเรลล่าไปร่วมงานเหมือนกับหญิงสาวคนอื่นๆ ซินเดอเรลล่าดีใจจนแทบไม่เชื่อสายตา เพราะเธอนี้เธอดูสวยราวกับเจ้าหญิงเลยทีเดียว แต่ก่อนที่ซินเดอเรลล่าจะเดินทาง นางฟ้าได้เตือนซินเดอเรลล่าว่า
เดี๋ยวก่อนซินเดอเรลล่า เธอต้องกลับบ้านมาก่อนเที่ยงคืนนะ เพราะว่าชีวิตของฉันมีเพียงเท่านี้
ได้ค่ะ
จากนั้นเธอก็ขึ้นรถม้าและเดินทางไปยังงานเลี้ยงของเจ้าชายทันที เมื่อซินเดอเรลล่าปรากฏตัวในพระราชวัง ทุกสายตาต่ หันมามองที่เธอราวกับโดนสะกด เพราะหญิงสาวคนนี้ทั้งสวยสง่าและโดดเด่นที่สุดในงาน
ใครกันน่ะ
ผู้คนในงานต่างกระซิบถาม แม้แต่พี่สาวทั้งสองก็รู้สึกคุ้นๆหน้า แต่ไม่แน่ใจว่าเคยเห็นที่ไหน เมื่อเจ้าชายสบตากับซินเดอเรลล่า ก็ตกหลุมรักในความงามทันที เขาตรงมาขอเธอเต้นรำด้วยท่ามกลางความผิดหวังของสาวๆทั่วเมือง เพราะเจ้าชายเต้นรำกับซินเดอเรลล่าเพียงคนเดียวตลอดค่ำคืนนี้
เจ้าเต้นรำกับข้าได้หรือไม่ ท่านหญิง เจ้าชื่ออะไรหรือ
ไม่สำคัญหรอกว่าฉันเป็นใคร เพราะอีกไม่นานท่านก็จะไม่ได้พบฉันแล้ว
แต่ฉันมั่นใจว่าเราจะได้พบกันอีกแน่นอน
ซินเดอเรลล่าและเจ้าชายต่างก็มีความสุขมาก แต่เวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน ไม่ทันใดนาฬิกาก็บอกเวลาเที่ยงคืน เป๊ง
ขออภัยเพคะ ดิฉันต้องรีบกลับแล้ว
เดี๋ยวก่อน เจ้าชื่ออะไรกันแน่
แต่ซินเดอเรลล่าไม่ได้ตอบ ระหว่างนั้นรองเท้าแก้วข้างหนึ่ง จึงต้องจำใจทิ้งรองเท้าข้างนั้นไว้ให้เจ้าชายดูต่างหน้า เจ้าชายที่เก็บรองเท้าแก้วของเธอไว้ แล้วรับสั่งให้เสนาบดีค้นหาให้ทั่วอาณาจักร เพื่อตามหาหญิงสาวผู้เป็นเจ้าของรองเท้าแก้วข้างนี้ เมื่อแม่เลี้ยงและพี่สาวทั้งสองกลับมาบ้าน แม่เลี้ยงก็ได้ทราบข่าวว่าซินเดอเรลล่าแอบออกจากบ้าน เธอจึงขังซินเดอเรลล่าไว้ในห้องไม่ให้ออกมา เสนาบดีนำรองเท้าแก้วไปตามบ้านต่างๆ เพื่อให้หญิงสาวทุกคนลองจนมาถึงบ้านแม่เลี้ยง เมื่อลูกสาวทั้งสองลองครบแล้วแต่ใส่ไม่ได้ แม่เลี้ยงพยายามใส่รองเท้าให้กับลูกสาวทั้งสองคนของเธอ เสนาบดีจึงพูดว่า
เจ้าแน่ใจใช่หรือไม่ว่าไม่มีหญิงสาวอยู่ที่นี่แล้ว
ไม่ บ้านของข้ามีลูกสาวแค่สองคน
พร้อมแกล้งทำรองเท้าแก้วหลุดมือจนตกแตก ทุกคนต่างหมดหวัง แล้วจะไม่สามารถหาหญิ หญิงสาวปริศนาของเจ้าชายพบ แต่สุดท้ายซินเดอเรลล่าก็แอบออกมาจากห้องจนได้
เดี๋ยวก่อน ยังเหลือข้าอีกคน
แล้วก็หยิบรองเท้าแก้วอีกข้างที่เก็บไว้ขึ้นมา เธอสวมใส่รองเท้าแก้วนั้นได้พอดีเป๊ะ
ไปกับข้าเถิด เจ้าชายรออยู่
เสนาบดีพาเธอขึ้นรถม้าไป เมื่อซินเดอเรลล่ามาถึงพระราชวัง เจ้าชายก็ได้พูดกับเธอว่า
สรุปแล้ว เจ้ามีชื่อว่าอะไรกันแน่
ข้ามีนามว่าซินเดอเรลล่า
เจ้าชายได้คุกเข่าลง แล้วพูดกับซินเดอเรลล่าอีกครั้งว่า
แต่งงานกับข้าได้หรือไม่
ได้สิเพคะ
ทั้งสองต่างครองรักกันอย่างมีความสุขตราบชั่วนิรันดร์